ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดตุ๋นไว้แล้วจนเปื่อยนะคะคิดว่าเปื่อยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> แล้วก็น้ำต้มซุปนะคะเดี๋ยวเราทำกันเลยนะคะนี่น้ำต้มซุปนะคะต้มไว้ที่เราต้มไว้นะคะ เอ่อแล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะพริก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกเอ่อพริก พริกแห้งเอาไปคั่วมาแล้ว <laughs> นี่นะคะพริกแห้งคั่วข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะตะไคร้ตะไคร้เดี๋ยวเราใส่ตะไคร้เพิ่มนะคะตะไคร้เหลืออีก ใส่อีกสักสองต้นนะ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะใบมะกรูดนี่ก็ไปเด็ดมาจากสวนนะคะ เออไม่ใช่เด็ดสิเมื่อวานเด็ดวันนี้ไม่ได้เด็ดอันนี้ซื้อมานะคะซื้อมาเป็นชุดอย่างเงี้ยชุดข่าตะไคร้นะคะใบมะกรูดนี่ประมาณนี้นะคะ ใบมะกรูด <laughs> แล้วก็มีเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงรสชาติต่างๆนะคะอันนี้เราก็เดี๋ยวเอาน้ำซุปใส่ ลงมือทำกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะน้ำซุปใส่ไปเลยนะคะ นี่ thank you so much นะคะ I love you I love you เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนะคะยามเที่ยงนะคะกินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่ลูกสี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ลูกสี่ <laughs> Thank you so much นะคะคุณแม่ลูกสี่ขอบคุณมากๆเลยค่ะจอดไว้ได้เลยนะคะคุณแม่ลูกสี่ทำงานได้เลยนะคะน้องดา ทุกคนเลยนะคะ ถ้ามาแล้วก็มีธุระหรือจะทำอะไรก็ตามสะดวกเลยนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บหนึ่ง น้ำเดือดแล้วเราก็ <laughs> เอาอีกแล้วน้องดา <laughs> พี่ลืมติดไฟพี่ลืมเสียบปลั๊กอ่ะ <laughs> ก็ว่าเอ๊ะน้ำทำไมไม่ร้อนสักที <laughs> ลืมเสียบปลั๊กโอ้ยเนาะ ขอบคุณนะคะ เอาแล้วเอาแล้วเริ่ม โกะอีกแล้ว แล้วก็ว่าเอ๊ะทำไมน้ำไม่เดือด <laughs> โกะอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ลืมลืมลืมเสียบปลั๊ก <laughs> โอ้ยเนาะ เราก็อุตส่าห์ว่าจะให้เร็วนะ กับช้านะคะ ขอบคุณนะคะกำลังใจจากคุณแม่ลูกสี่กับน้องดานะคะมา love หนึ่ง love สองเลยนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ เอ่อ ขอบคุณนะคะ สวัสดี Hello my friend thank you so much นะคะ คนภาษาอังกฤษนะคะ Hello hello my friend พี่เก๋พี่เก๋พี่อ่านไม่ออกแล้วเนี่ย <laughs> อาราดา เอ้ย พี่ดาว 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 สวัสดีค่ะ พี่ดาว พี่ดาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเปิ้ล <laughs> โอ้ย น้องเปิ้ลเหรอ พี่ดา สวัสดีค่ะ อ๋อ จอดจ้า ขอบคุณนะคะ โอ้ย น้องเปิ้ล บ้านเยอะจริงๆ บ้านนี้รวยรวย เดี๋ยวมากินต้มแซ่บกันนะคะ นี่นะคะ อีกเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็จะมากินต้มแซ่บกันนะคะ เดี๋ยวเราหั่นข่าตะไคร้นะคะ ไว้ก่อนนะคะ นี่ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเตรียมไว้เลยนะคะ แล้วก็พริกเผานะคะ พริก พริกขั่ว พริกแห้งคั่วนะคะ ต้มยำ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไรนะ มะขาม มะขามเปียก เออ นี่มะขามเปียก นี่มะนาวกับมะขามเปียก มะขามเปียกเราก็ คั้นไว้นะคะ คั้นไว้แบบว่าละลายน้ำไว้แล้วนี่มะขามเปียก แล้วก็มะนาวนิดหน่อยนะคะ อาจจะใช้คู่กันนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับพริกแห้งนี่ก็คั่วไว้พอประมาณ เอาที่ใช้ได้นะคะ โอ้ยขอบคุณนะคะ เมื่อกี้ลืมลืมเปิดไฟ โอ้ยเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะ แล้วก็สำหรับอีกเมนูหนึ่งนะคะ อีกเมนูหนึ่งเป็นส้มตำนะคะ เป็นตำนี่ เป็นตำ เดี๋ยวบอกก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆรอว่าถามว่า อ้าว เมื่อกี้ไม่ได้พูดนะคะ เป็นตำแตงนะคะ ตำแตงปลาร้ากุ้งสดนะคะ กุ้งสด แต่เราใช้ไม่หมดนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาทำกินกันนะคะ ตำแตงนะคะ ตำแตง เดี๋ยวเรา ทำเมนูต้มแซ่บไปก่อนนะคะ เพื่อตุ๋นให้มันเปื่อยนะคะ แล้วเรา